เราพูดแล้ว
ชีวิตไม่เคยขึ้นเวทีนี้เลย
ไม่ รู้จักแอน AF ไหมนั่นก็ชอบ เนี่ยต้องอย่างเงี้ย
ไม่ได้เขียนให้หน่อย
หมั่นไส้อะต้องให้เขาหมั่นไส้แบบว่ารู้จักแอน AF ไหมนี่ก็ชอบซีซั่น6เนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
กูจักแอน AF บอ
เออนั่นแหละ
กูจักแอน AF บอ AF6 เด้ออุ้ยวีซิปนะอุ้ย
นั่นก็มาก
นั่นก็มักหลายเด้อ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เจ๊จบได้เขาหน่อยดิ จบเป็นภาษาเนี้ย
ภาษาอีสานใช่ไหม
กูจัก
รู้จักแอน AF บอ
กูจักแอน AF บอ
อุ้ยผู้สาว
AF
คุณนั่นคอยก็ชอบคอยก็มากคุณนั่นคอยก็มาก หลาย แล้วก็ถามคนดูมักบอมักบอ อย่างนี้
เจ๊เด็ดอะไร คนแล้วคนละแล้วก็
เออ เออ
อย่างนี้เลยได้ปะ
เออได้
แล้วก็หมุน อะไรสักอย่าง
บึ้ม
อาจจะแบบ
โอ้ลืมตัวเนาะ
โอ้ลืมตัวเนาะ
เออแล้วก็เดินรู้จักแอน AF บอ
กูจัก NAF บอ
คุณนั่นข่อยก็มากหลาย
ผู้นั่นคอยก็มากวีซิปนะวีซิปนะ
มักบอมักบอ
มักบอมักบอเอ
เออ
อเนาะ
น่ะเข้าร้อง ซิสเต็ม like อยู่แต่ตลาดนัดของผมไรรสนิยมน่ารักไม่ได้ เสี้ยวตัวรัก99ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไงหน้าแบบแถวเซ็นเตอร์พอยต์ ต่อยไล่วัวไล่ควายคิดมาเศร้าใจอดสูคิดถึงจัง นึก เออนึกคือนึกแบบ
ยังปรับตัวไม่ ต้องปรับตัวไม่ทัน
เออ เนี่ย อย่างเงี้ยนะถ้า
ไปนาใส่เกือบส้นสูง
ใส่เกือบส้นสูง พอข้างในไงท้องถัก
อย่างนี้ได้ไหมเจ๊ตอนไหนดีไปนาใส่เกือบส้นสูงกับไปนางท้องดอง
เออแล้วก็ใส่เอวต่ำใส่เดี่ยวเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เรา
ต่ำใส่เดียวเกี่ยวข้าว
เออ
มาเถอะไปเท่ายิ้มมันลายไหล
เออ
มันหลงตัวเองปะ
แบบ น้ำลายไหลไม่ต้องไปทำท่าน้ำลายไหลแบบ
ควายเถอะไปเท่ายิ้มมันลายไหล
เออแบบว่าเราสวยอะไรเงี้ย
คุณแม่ตาลูกอีตายหัวสั่นแบบแดง
กลับถึงบ้านเป็นไข้
เป็นไข้
อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มาเป็น farmer เดาว่ามันไม่ใช่
เป็นฟัง ให้มาเป็นฟัง คือก็ต้องทำท่าด้วยใช่ไหม
เออให้มาเป็น Farmer แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
ให้ก็เป็นฟาร์มเมอร์ เอ้ยเดี๋ยวเจ๊ทำให้เขาดูหน่อยดิ
ได้เอาเปิดมาเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดูเปิดดังๆนี่เลยก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดูทั้งเพลง โอเคบอ
เขาอยากเอาไว้ดูคืนนี้ว่ะ
จะถ่ายเหรอมีซีดีป่ะล่ะ
เดี๋ยวนะ วางไว้ไหน
นี่จะใส่แบบโอเวอร์ให้ดูนะ
เออดีเขาอยากดู วีสิบป่ะ
เออ
อันนี้ของเจ้ เออเอาวันนี้ก็ได้เดี๋ยวเขายืมเจ้ดูนะ
เออ
เอาเจ้ค่ะ
สีท่าเบิงเด้อ เบิงเด้ออีหล่าเด้อ
เจ้า
ตั้งใจเด้อ
เอ้ามาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะพี่แม่
เอายัง
อ๋อทำให้ดีเหรอ
ทำให้แอน
แล้ว
เบิ่งเด้อ
ดาวบ่ลูกลา
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับมาพ่อแม่เฮ็ดงานเด้อ
โอเคค่ะคุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
ตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นป.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยเพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ไปอยู่บ้านตากระดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่ บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาสเจอร์ไรกินกบกินอึ่งกินแย้แมงกินูนแมงกิป่องดักแด้กินเนื้อแดกกุจีที่อยู่ในกองขี้ควาย อี กินเข้าไปได้ไงอะ หนุ่มๆมีแต่ซุมโลโซเมาแล้วเขาว่าโทซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดก๊อฟไหม อยากไปเมืองทองธานีดูอะคาเดมี่แฟนตาเซียก็มีแต่สีอีสานนกน้อยปอยฝ้ายคำมอนลูกแพรเนี้ยหมอลำหมอลำ
มันมากอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็พูดนะรู้จักแก๊สบ้างแก๊สบีสิบน่ะไปมากหลายหลายเจ้ามากบอมากบอ เสียงอย่างนี้เลยนะ
มากกว่ามากกว่า
เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่มีแต่ตลาดนัดคลองถมไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้ เสื้อยืดตัว199ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไงเคยเดินเล่นแถวเซ็นเตอร์พอยต์ต้องมาเดินต้อยๆไล่วัวไล่ควายคิดมาสู้ใจอดสูคิดถึงสังคมหรูๆตอนที่ดาวเรียนอยู่เป็นดาวมหาลัยเจอสังคมบ้านนอกบ้านนอกเนี้ยดาวปรับตัวไม่ทันนะ ไปนาใส่เกือบส้นสูงตกคณาไงท้องดาวนั่งร้องไห้จะเอวต่ำใส่เดียดเกี่ยวข้าวควายตัดควายเท่ายืนน้ำไหลๆคุณแม่พานั่งรถอีแต๊กหัวสั่นบะแตกกลับถึงบ้านเป็นไข้อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มาเป็น farmer ดาวว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของดาวอะ
เขียนถูกป่าวะ
แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาอยากแย่งปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิต country อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูมันต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ดาวตั้งไว้อะ
มึงสิไปตายใส่กับไปโลดให้ไปเรียนก็บ่มีประโยชน์ มาอยู่บ้านก็บ่มีประโยชน์ไปตายใส่กับไปโลดกูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้ อีดาวมหาลัยอีพรีเซนเตอร์ไงกูเหมือนหน้าไปจับตกแล้ว
แอนแซวใช่ไหมแบบแม่ว่า
มื้อใดมึงสิเรียนจบกับเขาเนี่ยเหรอ
คุณแม่คะ มาว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงอะมันเสื่อมเสียเกียรติภูมิดาวมหาลัยนะคะคุณแม่คะ
ว่าซื่อๆกับใครตัวกูว่าตีนั่นจบกันแท้กับมึงหัวมึงแต่ตัว
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจความเป็นดาวมหาลัยแม่ไม่ sensitive แม่ไม่ sensitive อ่อนไหวกับเรื่องอย่างนี้หรอก
นี่แต่กูสิถีบมึงนั่นล่ะอีดาวมหาลัยไงมึงนี่ล่ะมึงสิกลายเป็นดาวลุงพุ่งสุเมนมึงหูบ่เหรอ ประมาณเนี้ย
ขอบคุณตัวเอง
แต่ตอนแม่ด่ามันก็เหมือนว่าแบบจะขอโทษแม่ด้วยอ่ะในใจก็แบบ พอแม่แบบจะถีบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบสุดท้ายก็อุ๊ยอุ๊ยแม่จะถีบอะไรประมาณเนี้ยคือต้องทำให้เขาเห็นเลยแบบแต่การแสดงมันต้องโอเวอร์แบบว่า
เออเออเออ
สมมติแบบตกใจก็อย่างเงี้ยตกใจแบบ
ก็ตกใจใหญ่ๆอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างที่เขาพูด แล้วเราก็กลับไปโต้แม่อีกว่าแม่ไม่เข้าใจอ่ะแม่ไม่เข้าใจอ่ะแล้วพอแม่ด่ากลับก็เฮ้ยอุ้ย
เออเออ